เป็นเรือลำแบบนี้นะ ที่ไว้บริการนักท่องเที่ยว วันนี้เป็นวัน พุธ ก็เป็นวันธรรมดา คนก็ไม่ค่อยมีแล้วครับ แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ที่นี่นี่ที่นั่งปูเสื่อนั่งเล่นปิกนิกกันนี่เต็มไปหมด แล้วร้านอาหารที่มาขายเกี่ยวกับอาหารทะเลนี่ก็จะเยอะมากเลย ตรงนี้ตอนเช้ามันจะแห้งนะครับ มันจะมี กระดานวางสำหรับให้คนเดินไปขึ้นเรือตรงนู้นไกลๆ แล้วเรือก็จะวิ่งแล่นไปบนโคลน แล้วก็ไป หยอดหอยกัน ที่เป็นหอยหลอด ตรงนี้ก็เหมาะสำหรับเป็นที่นั่งพักผ่อนนั่งเล่นนะครับ ปิกนิกครอบครัวเป็นไม่ไกลจากกรุงเทพมาก เป็น one day trip ครับใครมาที่ดอนหอยหลอด ที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องมาสักการะกราบไหว้ ที่ศาลกรมหลวงชุมพรแห่งนี้นะครับ ตรงที่นั่ง เล่นแถวๆนี้นะครับ ใกล้ๆกันก็จะเป็น ร้านขายพวกอาหารทะเล วันนี้ก็มีบ้างนิดหน่อยครับ พอมีให้ซื้อหากันได้ แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี่จะ เต็มทั้งสองข้างทางเลย เดี๋ยวเดินไปดูครับ ก็มีพอมีร้านขายอาหารทะเล อยู่บ้างครับ เพราะวันนี้เป็นวันธรรมดาก็จะมีน้อยหน่อย นี่ปลาอะไรครับป้า
ปลาแป้น
เอาปลาแป้นนะ เอาไปทำอะไรกินได้
ทอด
ทอด
ทอดจ้ะ
ขายยังไงครับแบบนี้
โล100เดียวจ้ะ ปลาแป้นปลาแดงเนี่ย100เดียว ได้ตาม
วันนี้ร้านเปิดไม่เยอะนะครับ
เสียไหมมันเสียไหม มันเสียไหมเด็กมันว่าอย่างเงี้ยมันเสียไหม เวลาเขาเรียกเราไม่มีใครเห็น ตัวนี้สดนะคะอ่อนค่ะ ซื้ออะไรน้องจ๊ะ พี่หอยหลอดไหมคะพร้อมเครื่องผัดฉ่าเลยค่ะใหม่ๆนะปลาเป็นถุงร้อยค่ะปลาทูมาไม่เค็มนะพี่ใหม่ๆเลยค่ะ หอยหลอดพร้อมเครื่องนะคะ
ครับ
อันนี้100เดียวค่ะพี่ อันนี้มีเครื่องผัดฉ่าพร้อมเลยลวกแล้วไม่แตกไม่รั่วที่ถุงเย็นเดี๋ยวจะเป็นสีกินนะคะ ใหม่ๆเลยจ้ะพี่ช่วยซื้อหน่อยสิจ้า
ร้านมีแค่นี้เองนะวันนี้
พี่เขาไม่เปิดค่ะพี่เขาจะเปิดแค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยววันเสาร์ที่ก็คือเทศกาลก็จะเปิด
ปกติเคยมาแต่เสาร์อาทิตย์นะครับ วันธรรมดาไม่เคยมา
คนจะแน่นไหมพี่
แน่น <laughs> ที่นั่งปูเสือจะไม่มี
พี่แมวหอยหลอดไปผัดฉ่ามั่งเหลือไม่ต้องกลัวเสียไม่ต้องกลัวแตกเขาลวกแล้วพี่
ขออนุญาตเดินดูก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวหาว่าเราไม่เดินมาจริง
อย่าลืมเดินพาเดินมาทางนี้ด้วยนะพี่
<laughs>
เดี๋ยวคิดก่อนบอกว่า
จะขออีกสักที
กะปิคลองโคนแบบนี้นะ พอกินคลองโคนแล้วก็ไปกินกะปิอย่างอื่นไม่ได้ละ ต้องกินคลองโคนตลอดเลย พอตำน้ำพริก น้ำพริกกะปิอ่ะ ถ้าเปลี่ยนเป็นกะปิอื่นกินไม่ได้ละ มันต้องกินอันนี้ตลอดเลย ป้ายุงแกก็ขายที่นี่มานาน เมื่อก่อนร้านแกจะอยู่ตรงทางนู้นทางเข้าตรงนู้นนะครับ แล้วแกก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้ แต่ว่าตรงนู้นแกก็ยังขายลูกสาวแกขายอยู่ ขายอยู่ไหม ลูกสาวย้ายมานี่แล้ว อ๋อ ก็แนะนำเพื่อนๆครับ ถ้ามาดอนหอยหลอด ก็ลองมาแวะดูสินค้าร้านป้ายุงตรงนี้นะครับ ข้างศาลกรมหลวงชุมพรตรงข้างๆห้องน้ำ ร้านป้ายุง ซื้อหากันมานานครับหลายปี <laughs> แต่ก็นานๆมาทีบางทีก็จำไม่ค่อยได้ ครับ ข้างศาลกรมหลวงชุมพร ด้านข้างติดกับห้องน้ำ ก็จะมีเจอร้านป้ายุงแล้วก็ยังมีเป็นร้านขายตรงนี้เยอะเลยครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นมาหน่อย ก็จะมีของขาย
ค่ะชิมได้เลยค่ะพี่
ก็เป็นที่น่า จับจ่ายซื้อของเป็นอย่างยิ่งครับสำหรับ ท่านเพื่อนๆทั้งหลายถ้ามาเที่ยวดอนหอยหลอดก็อย่าลืมแวะมาตรงนี้ครับ ร้านอยู่ข้างศาลกรมหลวงชุมพรตรงห้องน้ำ แล้วก็ปกติเพื่อนๆจะเข้ามาจะเห็นจะรู้จักแต่ตรงนู้นแต่ไม่เขาไม่รู้ว่ามีตรงนี้ด้วย นอกจากว่ามาจอดรถตรงนี้
ค่ะ
ตรงนู้นเต็มแล้วมาจอดรถตรงนี้ก็จะเห็นถึงจะเห็นตรงนี้ครับผม
เพราะว่า ย้ายจากตรงเดี๋ยวย้ายมาตรงนี้3 เดือนเดี๋ยวไปอยู่ที่เดิมค่ะ
อ๋อ ตรงนู้นตรงริมถนน
กำลังก่อสร้างค่ะ
อ๋อ ครับผม วันนี้มา
สร้างตลาดอยู่ค่ะ
แวะมาซื้อกะปิป้ายุงเพราะซื้อกับแกมานานหลายปี ครับก็แล้วก็แวะมาถ่ายคลิปไปฝากเพื่อนๆเอาไปลงในช่อง YouTube นะครับ
นี่ลองชิมปูตวง
อ๋อ
ไม่ต้องซื้อ
<laughs> อิ่ม ขอบคุณมากครับ
นะพี่เดี๋ยวหนูขายด้วย
<laughs> ก็แนะนำเพื่อนๆครับว่าถ้ามาที่ดอนหอยหลอดก็ลองมาเดินตรงนี้อย่าลืมเดินมาตรงนี้นะครับ มี ของขายเยอะแยะเลย อาหารทะเลไม่แพงด้วย แม่ค้าก็ใจดีน่ารัก
ค่ะพี่ถูกชิมฟรีไม่เสียตังค์
<laughs> ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม StyleCamp Channel อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม